เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปเลยนะฮะ เรื่องต่อไปเป็นเอลฟ์นะ จอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอลฟ์อย่างไรดี จำไม่ผิดตอนที่แล้วนี่คือแบบอย่าง deep อย่าง dark นะ จำไม่ผิดนี่ น้องเนฟี่โดนไล่ออกมาแล้วนะจำไม่ผิด โอ้โห นี่โดนไล่ออกมาแล้ว ไม่รู้เพราะอะไรนะฮะ แต่แบบ แย่เลยอะ คิมิ อ้าว ไออัศวินหญิงแดงนี่นะ ยิงหัวแดง อัศวินศักดิ์สิทธิ์ โซกาโมนา no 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 ทำไมเป็นงั้นน่ะ โหยเนฟี่กลับมาแบบร่างโหมด deep down โอ้ย เนฟี่จัง โอ้ย ใครลงมา โอ้ เจ๊ร้านเสื้อ ที่ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ไอ้เหี้ยนั่งสารจัด มันเป็นแต่คนนั่งสารเต็มหมดเลยวะ โอ้ โอ้ยนั่งสาร เรื่องมันจะเป็นยังไงต่อกันนะ เนฟี่โดนทิ้ง ต่อจากนี้จะเป็นยังไงกัน ติดตามกันได้ตอนที่5 สิ่งที่เรียกว่าอกหักมันเจ็บปวดทางกายมากเหลือเกิน ทางกายเลยเหรอ โอ้ย แก้มนุ่มนิ่ม ฉันกลัวต้นไม้ นี่มันโดนเนฟี่เสกต้นไม้โจมตีมันกลัวต้นไม้เลย <laughs> มันเป็นคนที่ดูน่าสงสารแบบไร้เหตุผลที่สุดไปเลย นี่เหมือนกับเคยชินไปไหนมาก่อนเลย โอ้โหไม่มาไม่ไม่ไม่โอ้โหน้ำตามันไหลนองออกมาเลย โอ้ ไหลไม่หยุดเลยน้ำตา เออทำไมอ่ะ โอ้ โอนี่สัง โอ้ น่าสงสารจัด breakdown กูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย <laughs> ฉันกลายเป็นจอมมารแล้ว อ๋อ ไข่แม่งจะดึงเหี้ยอะไรมึง อ้อเป็นสีหน้าที่น่าแบบน่าสงสารสุดเลย อุ้ย เอาว่ะ ต้องกลับไปแล้วล่ะ นี่ไม่รู้ว่าทำไม ต้องไปหา ต้องคลายข้อสงสัยได้ เย้ โทนมโทโมดาชิ <laughs> อัศวินหัวแดงนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะ เขินอายคล้ายๆฮิฟูมิเลย เป็นตัวละครหัวแดงที่ไม่น่ารำคาญอะ <laughs> ไอตัวนี้มันโดนไอ้นี่ใช้เวทใส่นี่หว่า โดนเนฟี่ใช้เวทต้นไม้รัด ต้นไม้ เหี้ยต้นไม้ PTSD โอ้โหวัดอะ อะไรเราอยู่ในที่อะไรก็เกิดขึ้น เฉยเลย อุ้ย โอ้โอ้ ชิ <laughs> ชิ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  ซากัน เอ๊ะซากัน ซากันไม่น่าเสียเข้มเลยเนี่ย เงี้ยเอ๊ะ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  วัด ดูความมืดที่ปกคลุม จันทร์เต็มดวง โอ้วันนี้จันทร์ก็เต็มดวงเกินนะ ถ้ามึงทำไปทำไมเพื่อนสรุปแล้ว อืม ทำทำไมวะเพื่อน อืมอืมอืม โอ้ คือไม่อยากให้เนฟี่มายุ่งเกี่ยวกับ จ จอมมาร เลวร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนฟี่สดใสเกิน อ๋อ มันไปช่วยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไป เจ็บไปถึงจิตใจ โซดา อำนาจของจอมมาร เอาแล้ววะ ยังไง วงเวทขนาดใหญ่ ตุมุราชิ นาคามา อะไรวะเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็มาด้วย เชี่ยรู้แล้ววะ ยังเก่งอะพี่ โอ้ โดนดูดมาไหนไม่รู้อุ้ยโดนโอ้โหไอ้เหี้ยเลฟ ตรวน มีใครเดินมา ใครกัน ที่ทำเรื่องแบบนี้กันนะ ลุงอ้วนหรือเปล่า เอ้าไอ้เฮี้ยนั่นนะ เอ้าไอ้เฮี้ย มึงมันคือไอ้เฮี้ยเหรอวะเนี่ย อ้าว อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่า NTR แกจะ NTR เนี่ยเหรอ เชี่ยมันเป็นไอ้เหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย โอ้เชี่ย โยเวลวัต ฮ่า ฮ่าฮ่าไม่รู้เหรอ ไอ้โง่ ไอ้โง่มึงไม่รู้เหรอไอ้ควายฮ่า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  ฮ่าฮ่า เออเป็นจอมมารไม่รู้หรอ ฮ่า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 ลูเซลูเซ อุ้ย อุ้ยปลดอุ้ย อุ้ยเอา โอ้ยโอ้ยดึงดีๆหน่อยสิ มึงเอาอัศวินมาทำไมนะมึงเอาไอ้เหี้ยนี่มาทำไมนะ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเก็บไว้คราวหน้าด้วยนะ เข้าใจละ เหี้ยแม่งเอ้ยเชี่ยนี่แม่งโคตรไอ้เหี้ยเลย เนฟี่จัง เฮ้ย พยายามเข้าเนฟี่จัง โอ้ย เจ็บจัด ฉันเป็นของนายท่านงั้นเหรอ โอ้ระเบิด พระเอกมาแล้ว เฮียโคตรเท่เฮีย สมกับที่เป็นศิษย์ของฉันไอ้เชี่ยจบเลยเหรออ๋อเดี๋ยวเว้ย what the fuck จบแล้วเหรอวะเนี่ย เว้ยวะ จบแล้วเฮียอ๋อโอ้เฮียมึงจบอย่างนี้เลยเหรอ เวล ก็คงไม่ได้ค้างขนาดนั้นแต่แบบก็ค้างอยู่ดีแหละ โอเคจบไปแล้วนะฮะสำหรับ จอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอลอย่างไรดีตอนนี้เราก็ได้รู้ ความต้องการที่แท้จริงของไอ้ซากันแล้วนะว่ามันทำไมมันถึงได้ไล่เนฟี่ออกจากบ้านไปเพราะว่า ไอ้นี่มันกลายเป็นจอมมารแล้วไงจอมมารแบบชั่วร้ายอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่อยากให้ เนฟี่ต้องมาพัวพันกับความที่แม่งมันจอมมารแต่ประมาณนี้ ก็เลยต้อง ทำใจต้องปล่อย ให้เนฟี่ไปมีชีวิตที่สดใสวันนี้นะ เนฟี่บอกกูอยากอยู่ กับท่านนายท่าน อยู่ด้วยแล้วมันอบอุ่นกว่า แต่ก่อนที่จะได้กลับไปหาไอ้เหี้ยซากัน โดนไอ้เหี้ยเพื่อนเหี้ยแม่งหักหลัง หักหลังใช่ โดน จับเนฟี่มาเหมือนจะเป็น จับมาเป็น เครื่องสังเวยสักอย่างหนึ่งแหละsomething อะ เพื่อที่มันจะได้แข็งแกร่งหรืออะไรประมาณนั้นละมั้ง สุดท้ายก็ได้ซากันเหมือนจะมาช่วยแล้วก็คงจะตบเพื่อนเฮี้ยนี่ ตายหาแน่นอน <laughs> มึงไม่รอดแน่ๆ มึงทำกับเซนเนฟี่อะไรนี่มึงไม่รอดแน่ไอ้เวน นะ มันไอ้เหี้ย นะ ตอนนี้ผมน่าจะให้คะแนนประมาณสัก9 เต็ม 10แล้วกันนะเพราะมันก็สนุกดีนะจบเร็วด้วยแบบรู้สึกแบบว้าวจบแล้วเหรอเนี่ยกำลังแบบ มันๆเลยนะ9 เต็ม 10แล้วกันนะ